สวัสดีค่ะ วันนี้หนึ่งจะมาอ่านข่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้ข่าวสารกันนะคะ อัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม หกสี่ เวลาประมาณ สิบห้าจุดสามศูนย์ น กระทรวงการคลังมีการแถลงรายละเอียดเจาะลึกเพิ่มเติมดังนี้นะคะ เราชนะมอบเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาท ตั้งแต่มกราคมถึงเดือนมีนาคม หกสี่ โครงการเราชนะจัดทำเพื่อสนับสนุนวงเงินช่วยเหลือแก่ประชาชนผู้มีรายได้น้อยจำนวนประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านคน มอบเงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท ต่อเดือนต่อคน เป็นระยะเวลา สอง เดือน รวม เจ็ดพัน บาท ตลอดระยะเวลาโครงการภายใต้กรอบวงเงิน สองแสนหนึ่งหมื่นสองร้อย ล้านบาท คาดว่าจะสามารถเริ่มสนับสนุนให้แก่ผู้รับสิทธิ์ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ ผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ จะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ เป็นสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ตามกฎหมายว่าด้วยประกันสังคม ไม่เป็นข้าราชการ พนักงานราชการลูกจ้าง เจ้าหน้าที่ หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นใดในหน่วยงานของรัฐ หรือข้าราชการบำนาญ ไม่มีเงินได้ประเมินเกิน สามแสน บาท ตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุด ไม่มีเงินฝากรวม ห้าแสน บาท ตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุด วิธีรับเงินเยียวยานะคะ แบ่งเป็น สาม กลุ่มดังนี้ กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน รัฐจะโอนเงินให้ไม่ต้องลงทะเบียน โอนเป็นรายสัปดาห์ เริ่มโอนครั้งแรก ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ กลุ่มที่มีแอปเป๋าตัง เคยลงทะเบียนคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกัน ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ รัฐจะโอนให้เป็นรายสัปดาห์ สัปดาห์ละครั้ง ทุกวันพฤหัส ครั้งละ หนึ่งพัน บาท กลุ่มนี้สามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ได้ตั้งแต่ ห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ และเริ่มรับวงเงินครั้งแรกในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ กลุ่มที่ไม่มีข้อมูลในฐานข้อมูลของรัฐใดๆทั้งสิ้นนะคะ ต้องลงทะเบียนเราชนะผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ได้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกสี่ ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสี่ ในช่วงเวลา หกจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น รัฐจะโอนเงินให้สัปดาห์ละครั้ง ครั้งละ หนึ่งพัน บาท เริ่ม สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสี่ เช่นกันค่ะ การใช้สิทธิ์ต้องใช้กับร้านค้าที่ไม่ใช่นิติบุคคล สำหรับการใช้สิทธิ์ในโครงการเราชนะ สามารถนำไปซื้อสินค้าในร้านค้าที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะคะ เช่น ร้านค้าธงฟ้า ร้านค้าย่อย ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง และใช้จ่ายค่าบริการขนส่งส่วนบุคคล เช่น แท็กซี่ตุ๊กตุ๊ก วินมอเตอร์ไซค์ ก็สามารถใช้ผ่านเราชนะได้เช่นกัน ให้ใช้สิทธิ์เราชนะถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ แม้ว่าการได้รับเงินเยียวยาจากโครงการเราชนะของทั้งสามกลุ่มนั้น จะได้รับไม่พร้อมกันนะคะ แต่สามารถใช้จ่ายได้ยาว ได้ตั้งแต่ประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ หกสี่ ไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ค่ะ รวมระยะโครงการประมาณ สี่ เดือน ร้านค้าร่วมโครงการเราชนะนะคะ ได้ตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกสี่ นี้ ร้านค้าต่างๆ ก็ต้องลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มเราชนะ เพื่อให้ประชาชนได้รับจับจ่ายผ่านแอปเป๋าตังและร้านค้าตัวเอง เมื่อลงทะเบียนเราชนะเสร็จแล้วก็ต้องลงแอปถุงเงินเอาไปไว้รับเงินจากลูกค้าด้วย โดยร้านค้าสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะผ่านเว็บไซต์แอป ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หกสี่ จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ข่าวสารในวันนี้ ถ้ามีข่าวสารอัปเดตใหม่ๆนะคะ เราจะมาอัปเดตข่าวสารให้ฟังอีกครั้งนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ